การแก้ไขปรับแต่งจุดเชื่อมต่อของเส้นคู่ขนานมัลติไลน์ที่ตัดกัน เราใช้คำสั่ง Modify Object Multiline เมื่อปรากฏ Dialog Multilines Edit Tool คลิกบนปุ่ม Close Cross เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนเส้นที่จะถูกพาดผ่าน เมื่อปรากฏข้อความ Select Second M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนเส้นที่จะพาดผ่าน เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line อีกครั้งให้คลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง และคลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เมื่อปรากฏ Dialog ให้เลือก Open Cross เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังเส้นที่เราต้องการกำหนดเป็นเส้นที่จะถูกพาดผ่าน และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ Select Second M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปบนเส้นที่เราต้องการกำหนดเป็นเส้นที่จะพาดผ่าน เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line อีกครั้ง ให้คลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เมื่อปรากฏ Dialog ให้เลือก Merge Cross เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปบนเส้นที่ต้องการให้ถูกพาดผ่าน และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ Select Second M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปบนเส้นที่ต้องการให้เป็นเส้นที่จะพาดผ่าน และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line ให้คลิกขวา คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง แล้วคลิกบนปุ่ม Close T เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังส่วนขาของตัว T และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ Select Second M-line เลื่อนเคอร์เซอร์ไปยังส่วนหัวของตัว T และคลิกซ้าย เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line อีกครั้งให้คลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง แล้วคลิกบนปุ่ม Open T เมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line คลิกบนส่วนขาของตัว T เมื่อปรากฏข้อความ Select Second M-line คลิกบนส่วนหัวของตัว T แล้วคลิกขวาเมื่อปรากฏข้อความ Select First M-line อีกครั้ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เมื่อปรากฏ Dialog คลิกบนปุ่ม Merge Tree แล้วคลิกบนส่วนขาของตัว T เมื่อปรากฏข้อความ Select Second M Line คลิกบนส่วนหัวของตัว T และคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เมื่อปรากฏ Dialog คลิกบนปุ่ม Corner Joint แล้วคลิกบนปลายเส้นที่ต้องการเชื่อมต่อจุดที่หนึ่ง คลิกบนปลายเส้นที่ต้องการเชื่อมต่อจุดที่สอง เส้นทั้งสองจะถูกเชื่อมต่อเข้าด้วยกัน คลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เมื่อปรากฏ Dialog คลิกบนปุ่ม Add Vertex แล้วเลื่อนเคอร์เซอร์ไปคลิกบนจุดที่หนึ่ง คลิกบนจุดที่สอง แล้วคลิกขวา โปรแกรมจะเพิ่มจุด Vertex เข้าไปยังเส้น Multiline แล้วกดปุ่ม Escape คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง Multiline คลิกบนปุ่ม Delete Vertex และคลิกบน Vertex ที่ต้องการลบ แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง Multiline คลิกบนปุ่ม Cut Single หากต้องการตัดเส้นเพียงเส้นเดียว คลิกจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง เส้นจะถูกลบทิ้งไป และคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง คลิกบนปุ่ม Cut All แล้วคลิกจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง เส้นจะถูกตัดทิ้งไป และคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เลือก Weld All คลิกบนเส้นจุดที่หนึ่ง คลิกบนเส้นจุดที่สอง เส้นที่ถูกตัดจะถูกเรียกกลับคืนมา เช่นเดิม แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง คลิกขวาเพื่อทำซ้ำคำสั่ง เลือก Close Cross คลิกบนเส้นที่จะถูกพาดผ่าน และคลิกบนเส้นที่จะพาดผ่าน คลิกบนเส้นที่จะถูกพาดผ่าน และคลิกบนเส้นที่จะพาดผ่าน คลิกบนเส้นที่จะถูกพาดผ่าน และคลิกบนเส้นที่จะพาดผ่าน แล้วคลิกขวาเพื่อออกจากคำสั่ง นั่นก็เป็นวิธีการแก้ไขเส้น Multiline